เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปผมจะเดินสายไฟเดินเองเลย แล้วก็จะมีตู้คอนซูเมอร์ แล้วก็ ใส่ท่อวางท่อวางระบบท่อแล้วก็เดินสายไฟ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ผมจะ วางระบบสายไฟ นี่ก็จะเป็นท่อที่ผมจะใช้ก็คือ6หุ่นกับ4หุ่น แล้วก็จะมีสปริง แล้วก็จะมี ลวด ดึงสายท่อดึงสายไฟ สปริงนี้ต้องซื้อทั้งหมดเลยเพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดผมไม่มีเลย ต้องซื้อใหม่อันนี้ก็จะเป็น ที่ตัดท่อ อันนี้จะเป็นกิ๊บอุปกรณ์บางส่วนยังมาไม่ถึงอันนี้ก็จะเป็นกิ๊บของ4หุ่นแล้วก็ส่วน6หุ่นยังไม่มา อันนี้ก็จะเป็นสายไฟ สายไฟนี่เห็นเขาพูดเห็นเขา ว่ายี่ห้อตัวนี้ ดีมากเลยยาซากิ อันเนี้ยมันจะ ได้ขนาดเต็มขนาดของเขาจะเต็ม ผมก็เลยเลือกยี่ห้อนี้ สายมันใหญ่ด้วยแล้วก็ขนาดมันจะเต็มกว่ายี่ห้ออื่นๆก็เลือก เอายี่ห้อนี้ก็จะมีทั้งหมด 2.5 สีฟ้าสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียว แล้วก็ 1.5 ก็จะมีสีเขียวก็จะมีสี ฟ้ากับสีน้ำตาล เขียวนี่ก็จะเป็น บล็อกแล้วก็จะเป็น กล่องแยก กล่องแยก อ๋ออันนี้จะเป็น หัวระเบิด ของ ปีกผีเสื้อ มันจะเป็นกล่อง2คูณด้วย2คูณ4ก็จะมีอุปกรณ์อีกหลายอย่างที่ยังไม่มายังมาไม่ถึง อุปกรณ์ตัวนี้ผมจะสั่งออนไลน์ทั้งหมดเลย มีแต่ท่ออย่างเดียวที่สั่งออนไลน์ไม่ได้เพราะว่า มันยาวเกินไปมันก็ไม่ส่ง โอเค เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะติดตั้งเดี๋ยวมารอชมดูว่าติดตั้งยังไง ตั้งแบบไหนติดตั้งตรงเนี้ย ตรงโน้นก็จะเป็นตู้คอนซูเมอร์แล้วก็จะใช้สายลากเข้าไป ในห้องนี้ก็จะมีไฟแล้วก็จะมีปลั๊กไฟอะไรหลายๆอย่าง โอเคอย่าลืมติดตามนะครับ นี่ก็จะเป็นเลเซอร์วัดระดับ เวลาเดินสายไฟก็จะได้ระดับ เดี๋ยววัดลงจะเอาขนาดเท่าไหร่ วัดให้ลงให้เท่ากัน ที่จริงก็ไม่ต้องใช้หรอกเลเซอร์วัดจากระดับฟ้าขึ้นไป ก็ได้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะ ดักท่อให้มีความโค้ง หลบเสา ครั้งแรกในชีวิตที่เดินสายไฟ ขึ้นไปแล้วก็ลืมเปิดเลเซอร์ก็ต้องลงอีก แล้วก็ขึ้นไปอีก ลืม ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็จะทำการวัด จะ ติดตั้งก้ามปูให้มีขนาด เท่ากัน เลเซอร์จะเป็นสีเขียวๆ